ฉันกลายเป็น
อ่าลุงพล ลุงพลร้องเพลง เราไปดูก่อน
แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมา
ลุงดูดูว่าลุงจะร้องจบป่ะ
ตัวเองที่รู้ มาแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู
ดูว่าลุงจะร้องจบเปล่า
่ ใคร อาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดโอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
โอ้วันนี้ลุงร้องจบด้วยครับ
ให้ทุนการศึกษาน้องเลยครับครับครับ ครับขอบคุณครับครับ
วันนี้ลุงร้องจบวันนี้ลุงไม่ร้องไม่ไม่ร้องไห้ด้วย
สำหรับใครที่อยากช่วยกันทุนการศึกษาน้องนะครับ ก็ น้องจะเล่นต่อไหมครับหรือว่ายังไง พอพอแค่นี้ใช่ไหมหรือว่า
เออเล่นเตางอยต่อครับ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณลุงพลนะคะ ขอบพระคุณทุกบาทนะคะ ที่มอบให้ลูกให้หลานทุนการศึกษานะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้เจริญนะป้า หนูยังไม่กลับ หนูจะให้ลุงร้องเพลงหนึ่งตอนเย็นหนูจะอยู่ด้วย เอาห้องบันทึกเสียงมาด้วยเลย
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ้าว รับขอบพระคุณนะคะ ทุกบาทที่ลงกล่องให้ลูกให้หลานนะคะ คือปากกาดินสอค่าขนมนะคะ ทุกคนที่มานะคะ อยู่กับยายอยู่กับย่านะคะ มาตั้งวงกองเงานะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอให้เจริญร่ำรวยค่ะ เอาเต่างอยได้ครึ่งเพลงไปละมันจบเพลงก็ยังเลิกล่าด้วยกองเงาพะนะวะ
ครับผมวันนี้ลุงก็เมื่อกี้ก็ร้องเพลงให้ฟังแล้วนะครับผม ครับวันนี้ลุงร้องเพลงได้จบเพลงด้วย ปกติแล้วลุงถ้าลุงร้องเพลงนี้ลุงจะร้องไม่ค่อยจบนะครับผมแต่วันนี้ร้องจบเพลง ครับผมเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ครับผมเอ่อแรงคันพอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราช่องไอกาเอและไอกะปิด้วยนะครับผมครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ